อ่าไปจับคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ ร่วมแรงร่วมแรงร่วมใจร่วมแรงร่วมใจเออร่วมแรงร่วมใจร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจกันอ้าวอ้าวดึงเชือกไว้ดึงเชือกไว้ อ้าวร่วมแรงร่วมใจกันค่อยๆเอาลงค่อยๆเอาลงเออเอาลงไปหนึ่งลำแล้ว
คิดให้มันพอดีตามคุณภาพที่ทำได้ จากเล็กจากง่ายไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละ ขยายเล็กจากง่ายไปยากไปยากยังมีคุณภาพไปเรื่อยๆนะ คิดแบบนี้จะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ใช่ไหม จะทำได้แค่ไหนแค่นั้นจบเลยยังมีคุณภาพได้แค่ไหนแค่นั้นจบไม่ต้องหลงโลกธรรมหลงอัตตา หลงโลกธรรมหลงคำชื่นชม กลัวคำนินทาไม่ต้องไปหลงใครจะชื่นชมจะนินทาก็ช่างฉันได้แค่นี้เก่งแค่นี้ ใครมันจะอยากเก่งแค่นี้ใช่ไหมเก่งมากกว่านี้ได้ก็ดีสิใช่ไหมแต่มันได้แค่นี้จะทำไมก็ยอมรับมันได้แค่นี้ก็แค่นี้ ไม่ต้องไปมีอัตตาหลงใหญ่หลงโตโอราริกะอัตตาหลงใหญ่หลงโตมากเกินต่อให้มันดีเลยแต่ไปหลงใหญ่หลงโตมากเกินก็ตาย ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว หลงใหญ่หลงโตมากเกินตายอย่างเดียว มากเกินพอดีตายอย่างเดียวมันดูแลไม่ไหวหรอกไม่ว่าการงานไม่ว่าผู้คน นะ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย อืม
แหนแดงรวมมิตรเริ่มตักนะคะ ตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ตะกร้า น้ำหนัก หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
อ่าสาธุ
กิโลกรัมนะคะ ค่ะ หกตันได้แล้วค่ะอาจารย์
อ่าสาธุ
ค่ะ
โอ้หกตันเลยนะแหนแดงเนี่ย
ค่ะ
โอ้แหนแดงนี่เหมือนฟ้าประทานมาให้เลยนะที่นี่ เหมือนฟ้าประทานเลยแต่ก่อนไม่มีแหนแดง ก็มีเหตุปัจจัยให้มีแหนแดงมาเกิดนะ ก็มีเหตุปัจจัยมาจนโอ้โหเดี๋ยวนี้เต็มไปทุกฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย แหนแดงนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีของเราเลยเป็นปุ๋ยที่สามารถที่จะดูดเอาธาตุอาหารจากอากาศลงมาได้ไนโตรเจนแล้วก็ธาตุอื่นๆแล้วก็ดูดเอาธาตุในน้ำในดินขึ้นมาเป็นตัวเขาได้เพราะงั้น น้ำจากภูเขาลงมาเนี่ยนะน้ำจากภูเขาที่เอาอินทรีย์วัตถุลงมาเนี่ย นะเอากิ่งไม้ใบไม้พัดพากิ่งไม้ใบไม้ ลงมาเนี่ยนะนี่แหละแหนแดงนี่แหละเขาเป็นผู้ที่ดูดเอาธาตุนั้นขึ้นไป ใช้แหนแดงเป็นอาหารได้ด้วยนะเนี่ยนอกจากเป็นปุ๋ยได้ก็เป็นอาหารได้ด้วยนะ โอ้โหชั้นดีเลยเป็นอาหารชั้นดีเลย มีโปรตีนเยอะด้วยมีธาตุต่างๆเยอะทำเป็นสาหร่ายกินดีเขาเอาไปยำไปโอ้ทำได้หลายอย่างแหนแดงทำได้หลายอย่าง นะอย่างมหัศจรรย์นะแหนแดงพืชมหัศจรรย์แล้วยังไงไปมาเจริญรุ่งเรืองที่ภูผาฟ้าน้ำเจริญเต็มเลยตักวันหนึ่งตั้งโอ้โหได้เยอะแยะ ยังจะตักมาได้อีกนะเราเลี้ยงไว้เราก็ไม่ต้องซื้อสักบาทเห็นไหมเนี่ยประหยัดไปได้ตั้งสามแสนแล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดี ยัง ยังมีกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งต่างๆอีกนะอินทรีย์วัตถุอื่นๆอีกนะเศษอาหารอีกที่พวกเราใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จกันอย่างน่าชื่นใจเลยนะ
อันนี้นะคะ นี่บรรยากาศของท่าเรือตักแหนค่ะ อันนี้กิ้งค่ะ เรามาอยู่ลำสีฟ้าค่ะ ซึ่งเตรียมถุงมากี่ถุงนะคะ
อันนี้สีพอดี ก็เลยจะถ่ายให้ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยจะตัก
ได้ค่ะ เราเราเรา ยินดีอยู่ใช่ไหมคะ นี่ดูแหน่นะคะ ดูแหน่ดูแหน่ดูแหน่ แหน่เกิดใหม่เลยนะคะ กิ้ง
ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเขาเต็มพื้นที่เลยไหมคะ
เต็มพื้นที่เป็นสีแดงแล้วค่ะเขา แก่แล้วก็เลยรีบมาตักเขา
อ๋อ นี่ตักสีแดงหมดไปแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็สีเขียว
สีเขียวนะคะ เป็นไงคะ สีเขียวลำนี้พี่เขียว
ฮ่าฮ่าสบายดีค่ะ
สบายดีนะคะ ได้กี่ถุงแล้วคะตอนนี้
ได้ถุงย่างเข้าถุงที่สองแล้วค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับถุงถุงสีแดงซึ่งเป็นถุงตะข่ายนะคะ
เรียบร้อยค่ะ ราคา
อ่าอากิ้งพายถนัดไหมคะ
ถนัดค่ะ
อ่า
ก็มาหัดพายเรือที่นี่นะคะแต่ก่อนก็พายไม่เป็นพายแล้วมันวน
อ๋อ
พอดีมันดูอาจอมพายที่ตักแขนนะคะก็ดูมันเออมันง่ายดีน่าจะพายได้ก็เลยพาย
ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังเวลาขึ้นเวลาลงเพราะว่าถ้าเราหาจุดสมดุลไม่ไม่ดีเรือมันจะล่มค่ะงานทุกอย่างของอาจารย์อาจารย์สอนว่าทำชีวิตให้มันยุ่งเข้าไว้ พอทำงานครัวเสร็จแล้วก็ทานข้าวทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มา
อืม
แต่ทีนี้พี่น้องก็บอกว่าเราเราทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็เลยปรับเวลาใหม่
อืม
จากตักทุกวันก็จะเหลือจันทร์พุธศุกร์
อืม
เวลาที่เหลือเราก็จะได้ทำงานอื่นบ้างเช่นงานกสิกรรมของเราที่เหลือที่เรารับผิดชอบเนื่องเนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อยนะคะแล้วก็เอาแปลงผาสุกแบบว่าให้เป็นพืชวรรณเก้านะ
ยังไงคะ
ถั่วมะแหะก็มีแล้วนะคะที่แปลงผาสุก
เดี๋ยว เรามาตักที่นี่กี่วันแล้วคะตรงเนี้ย
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราค่ะค่ะเราตักบ้างหยุดบ้างค่ะผ่านมาตักประมาณสี่ร้อยแปดสิบแปดกิโลแล้วค่ะ แล้วก็ได้อีกหกร้อยแล้ว
เฉพาะบ่อนี้เหรอคะ
ถ้าว่าบ่อนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็ยังไม่รู้จะได้กี่กิโล
อ๋อแล้วเราประมาณประมาณ
เราประมาณถุงหนึ่งประมาณห้ากิโลค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเราตักสิบกิโลแล้วมันหนักเกินไปมันเป็นภาระสำหรับคนที่ยกขึ้นเขาทำให้เขาเจ็บแขนนะคะ
อ๋อ เราทำไมไม่เอาหมวกมาด้วยเนี่ย
เราก็เลยลดลง
<laughs> เราร้อน
เราก็เลยลดลง เราไม่โลภอาจารย์บอกว่าความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงานความสำเร็จของใจคือความสำเร็จของงานค่ะ
ค่ะ
แหนที่ร่มมันจะเป็นสีเขียว
ในนี้อยู่ที่ร่มเหรอคะ
ค่ะมันอยู่ที่ริมที่ร่ม
มันใบอ่อน
อ๋อเขายังเพิ่งเกิดใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้จะเป็นสีแดง
อันนี้ อันนี้สีแดงอันนี้แก่อ่ะดู
นี่เริ่มแก่แล้ว
แก
ดูใกล้ๆกันขอถ่ายทั้งคู่นะคะ เออ
สีน้ำตาลสีเขียว
โอเค นี่แล้วพี่เขียวมีข้อมูลเกี่ยวกับแหนเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
แหนนี่มันเป็น แหล่งไนโตรเจนของพืช ถ้าพืชขาดไนโตรเจนในใบจะสีเหลือง แต่ถ้ามันสำหรับพืชกินใบกับพืชกินลำต้นนะคะต้องต้องการไนโตรเจน ไนโตรเจนนี่เป็นตัวโครงสร้างของโปรตีนเพราะฉะนั้นตัวแหนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นโปรตีนเราก็รู้ว่ามันสร้างร่างกาย <laughs> วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้น แหนเลยเป็นอาหารที่ดีสำหรับพืชแล้วก็ มันปลดปล่อย
แทนสารเคมีใช้
ไนโตรเจนดีมาก
ใช้แทนปุ๋ยเคมีเนาะ
ใช้แทนปุ๋ยเคมี
อืม
เมื่อคืนก็นั่งดูข้อมูลจากเน็ตนะก็เห็นว่า
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยของจาก จากแหนแดงเนี่ย
อือฮึ
เขาเรียกอะโลล่า
เหรอคะ
<laughs> ค่ะมันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่ปลดปล่อยปลดปล่อยไนโตรเจนได้ดีมากแล้วก็แหนแดงนี่
ไมโครพิลล่า
หนึ่งกิโล ปลดปล่อยเทียบเท่ากับยูเรียนี่หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัม
อ๋อ
ยูเรียมันมันเป็นสารเคมีไงแต่ตัวนี้มันเป็นอินทรีย์วัตถุมันจะทำให้ดินเราร่วนซุยด้วยแล้วก็ไม่อันไม่ไม่ตก ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้เรามาอย่างไม่น่าเชื่อ
เกษตรกรรมก็ประหยัดเนาะประหยัดประหยัด
ว่าอยู่บนภูผาภูเขายังมีอันนี้ได้
ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเนาะ
เออ ค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเยอะแล้วก็
ค่ะ
กินได้อย่างสบายใจเพราะว่ามันเป็นสารที่เป็นธรรมชาติ
อันนี้
อะไรที่อยู่ใกล้ๆเคียงกับเราที่สังเคราะห์แสงสังเคราะห์เสียงกับเรานี่มันก็ทำให้เราเซลล์เราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมัน มันเรียบง่ายพึ่งตนได้ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่นี่
อือฮึ อันนี้คือความเรียบง่าย
เรียบง่าย
สำหรับคนสำหรับพืชด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเท่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทีมแม่ครัวเนี่ยค่ะนำแหนไปทำเมนูอะไรกันบ้างคะ
ลาบค่ะลาบ
<laughs> ลาบ
ได้รับการตอบรับเป็นไงคะ
ลาบก็ดีค่ะแล้วก็อาตันก็ไปไปทอดทำสาหร่ายในแดงด้วยค่ะ
ทำ ทั้งทอดทั้งทำ
ทอด ทอดลักษณะไหนคะ
ทอดก็ล้างให้สะอาดค่ะ พยายามให้มีรากน้อยที่สุดแล้วก็คลุกแป้งหน่อยนึงแล้วก็ทอด
ก็แบบนั้นไปเลย
แล้วก็ลาบแล้วก็ลวกให้สุกแล้วก็ใส่เครื่องลาบ
แค่นั้นเอง
อร่อยค่ะ
แล้วพี่เพนมาบ่อยแค่ไหนคะ
มาก็บ่อยนะคะชอบค่ะ
ค่ะ
สนุกดี
แล้วที่ผ่านมาไปไปฐานไหนมาบ้างคะ
ไปฐานอาจารย์ ไปฐานพ้นทุกข์ ฐานครัว
อื ม
แล้วก็ฐานนี้ค่ะ
มี
จากไหน
มีความต่างแตกต่างกันไหมคะในสภาวะ
ก็ก็แตกต่างกันค่ะมานี่ก็ได้บรรยากาศดี
อือฮึ
ได้อากาศสดชื่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พายเรือชอบนึกถึงสมัยเด็กๆเด็กๆที่บ้านน้ำจะท่วมทุกปี
อืม
เวลาน้ำท่วมเนี่ยโอ้ยสนุกสนานค่ะพายเรือกัน
ค่ะเออแล้วมีเทคนิคการตักแหนสำหรับตัวเองไหมคะ
<laughs> ก็จะชอบดันเรือเข้ามาลึกๆเนี่ย แล้วพอลึกๆปุ๊บเนี่ยเรือมันก็จะดันแหนเข้ามา
อ่าอากิ้งไปใกล้ได้ไหมคะ นี่ขอแรงแรงขอแรงพลขับเรือนะคะ
พอดันเข้าไปเนี่ยแหนมันก็จะ <laughs>
อันนี้อากิ้งขอ
เนี่ย พอดันเข้าไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรือมันก็จะดันแหนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยเต็มยังคะ
ก็เต็มแล้วค่ะ
อ่าแลกเปลี่ยนกันไหมคะอ๋อเขายังมีอีก
นี่มีนี่ค่ะ
มีจะมีเยอะเอามาเยอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวดูนะคะดูแหน
เดี๋ยวตักขึ้นเราให้สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้ว
อ่
จ้ะ
ค่อยใส่
า อากิ้งบอกว่ารอให้สะเด็ดน้ำ
จ้ะ
แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ย
จ้ะ
อันนี้เทคนิคนี้เริ่มมากี่วันแล้วคะคะใส่ถุงปุ๋ยเนี่ย
ลงปุ๋ยประมาณสามสามครั้งนี้ค่ะ
สามวัน
สามครั้ง
สามวันนี้
รู้สึกว่าดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ดีค่ะประหยัด
ประหยัดค่ะ แล้วก็ไม่ต้องพายเรือกลับไปบ่อยๆด้วย
อ๋อเออใช่เนาะ
จ้ะ
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ
คือคือแหนแดงเนี่ยนะคะอาจารย์ปรารภมาตั้งแต่ปีหกสามพออาจารย์พูดถึงปุ๊บเราก็สำรวจเลยว่าแต่ละบ่อมีที่ไหนบ้างปรากฏว่ามีมีอยู่ที่บ้านที่แปลงเลี้ยงง่ายนะคะ
อือฮึ
ก็เราไปถามป้าอาจว่าของใครป้าอาจบอกว่าของอางานธรรมก็เลยไปขอเขา แล้วก็ขึ้นสำรวจบ่อให้แพงแผนพาไป ประมาณสิบหกถึงสิบแปดบ่อแล้วก็จะมี มีพืชสีเขียวเล็กๆมีสองใบอะที่หน้าตาเต็มไปหมดเลย ทีนี้เราก็เริ่มปล่อยมาปล่อยทั้งหมดทุกทุกแปลงเลย
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าพืชที่เราเห็นที่หน้าตาน่ะก็เป็นแหนแดง มันโตขึ้นมาเป็นแหนแดงมันมีในธรรมชาติอยู่ด้วยแล้ว แล้วก็ที่เราปล่อยมันก็จะขึ้นเป็นบางบ่อ บางบ่อก็ไม่ขึ้นเลย พอเริ่มตักมาตักมาที่แรกอยู่ที่ผาผาสามนะคะ คืออาเก๋ที่มาเก๋อาตีช่วยกันตักแล้วก็ไม่ได้เก็บข้อมูล ต่อมาเอามาเป็นหัวหน้าทีมก็เริ่มเก็บข้อมูลมา
อืม อืม
ก็ปีนั้นใช้แหนแดงประมาณ สี่พัน กิโล สี่พัน กิโลก็สองแสนกว่า
อืม
แล้วทีนี้พอมาช่วงช่วงของปีหกสี่นี่ค่ะ ก็มาเริ่มประมาณวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาจนถึงวันครู ก็ได้น้ำหนักประมาณ หกพัน หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลก็คิดเป็นเงินสามแสนกว่า
อืม
แล้วทีนี้เรือมันมีแค่สองลำขออาจารย์อาจารย์เลยซื้อให้อีกสามลำแล้วก็ซื้อเสื้อชูชีพให้ใหม่
ค่ะอัน
แล้วก็
อืม
คืออาจารย์พาเราทำปุ๋ยโดยที่ไม่ต้องมีมูลสัตว์เลย
อืม
ใช้เพื่อนพืชใช้ต้นกล้วย แล้วก็สุดท้ายมาใช้แหนแดงอาจารย์ว่าง่ายดีไม่ต้องมาสับไม่ต้องเสียเวลาเอาใส่เข้าไปเยอะๆบุญเจ้าบุญทุ่มไปเลยใส่เยอะๆเนี่ยสังเกตว่าปลูกข้าวปลูกปลูกผักมันจะงามมาก ได้ได้ผลผลิตเยอะข้าว ผักก็ต้นสูงต้นใหญ่
อืม
พวกเราก็ใช้ทั้งเศษอาหารใช้ทั้งปัสสาวะใช้ทั้งแหนแดง ใส่เข้าไปเยอะๆอย่างป้าแขกที่ไม่เคย ไม่เคยปลูกผัก เก่งนะคะ ปีนี้ปลูกผักงาม ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะผักกาดเขียวปลีอะไรอย่างนี้ ก็เป็นที่น่ายินดีว่า
อัน
เราสามารถที่จะใช้แหนแดงเนี่ยแทนปุ๋ยเคมีได้ เป็นการประหยัดให้ เกษตรกรเกษตรกรของเรานะคะ
อืม
ไม่ต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมี
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มันย่อยสลายไปเองนะ แล้วก็แหนแดงเนี่ยสามารถจะมีอายุหนึ่งถึงถึงสามปีเลยค่ะ ในการใช้ประโยชน์ถึงตักขึ้นมาถึงมันแห้งก็ตามมันจะสามารถดึงไนโตรเจนออกมา จากอากาศให้พืชได้
หมายถึงว่าเราตักอย่างเงี้ยขึ้นไปวางไว้
และทิ้งค่ะอายุเขาถึง
ต้องตักแล้วทำให้แห้งด้วยไหมคะ
หนึ่งถึงสามปีไม่ไม่ต้องค่ะมันอาจจะแห้งของมันแล้วมันสามารถจะดัง ดึงไนโตรเจนได้อยู่
อ๋อ คือปล่อยไว้ธรรมชาติเลยอะเหรอ
ค่ะปล่อยไว้เลย
อ๋อหนึ่งถึงสามปีเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ คะ
เป็นสิ่งที่ไม่เราไม่เคยทำในชีวิต แล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำถ้าเราอยู่ข้างนอกอะค่ะ คือเราก็ใช้ชีวิตธรรมดา อันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นแหล่งเรียนรู้ของเราด้วย แล้วเป็นข้อมูลให้คน
อืม
เป็นข้อมูลทางหลายๆอย่าง เพื่อให้ คนที่เขาอยู่ข้างนอกแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วย เราเป็นเหมือนกับ เป็นแหล่งทดลอง ทดลองที่อาจารย์ เอ่อได้ ได้มีแนวความคิดให้เราทดลองทำนู่นทำนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ชีวิตเราก็ยังไม่เคย <laughs> เคยเจอ แล้วอย่างแหนอย่างเงี้ย ก็เคยมีความรู้บ้างแต่ไม่ได้มาสัมผัสจริงๆอะค่ะ
ไม่เห็นที่นี่
อันนี้มาเป็นสิ่งที่เราได้เริ่มต้นนับหนึ่ง ก็คือได้มาเก็บแหนได้มาเห็นแหนแหนซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น อย่างเขียวบอกเป็นใบเฟิร์นใช่ไหมตระกูลใบเฟิร์นซึ่ง
ไมโครบิลล่า
ซึ่ง ซึ่งสามารถทำให้เราเป็นปุ๋ยของเราได้ ซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราน่าทึ่งมากเลยนะอันเนี้ยเป็นพืชมหัศจรรย์มากเลยที่สามารถที่จะเอ่อ แทนปุ๋ยเคมีได้ ซึ่งเราทางนี้เราเราก็เพิ่งมาเริ่มทำกสิกรรมใช่ไหมฮะปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ฮะข้าวถั่วอะไรเงี้ย
อันนี้เริ่มปีหกสาม
แล้วเราแล้วอาจารย์ก็มีนโยบายที่จะไม่ซื้อ จะไม่ซื้อปุ๋ยจะจะใช้ปุ๋ย เป็น
หาได้เอง
เอ่อเป็นวัชพืชที่อยู่ในนี้ แล้วเราก็ได้ตัวนี้ซึ่งเป็นทำให้เราเรามีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้มากเลยและเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับพวกเรา ในการที่มือใหม่ พวกเราเป็นมือสมัครใจมือใหม่ซึ่ง
สมัครใจ
เราไม่เคยปลูกกันมาก่อนที่เราเคยก็นิดๆหน่อยๆอะไรใช่ไหมคะเราต้องมาปลูกทำแปลงอะไรพวกนี้ทำให้เราได้เรียนรู้พอเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็ทำให้เผยแพร่ออกไปเพื่อให้คนที่เป็นมือใหม่เหมือนเราเนี่ยสามารถทำง่ายได้ได้ง่ายก็เลยเออแล้วเราก็ อยู่ในทีมครัวเราก็ต้องการที่ได้พืชผักด้วย ก็เลยจัดสรรเวลา มา หาจุดกำเนิดของพืชผัก อันนี้คือจุดกำเนิดของพืชผักคือเป็นปุ๋ย พืชผักให้เราแล้วก็แล้วให้เพื่อนๆ และเพื่อนๆก็ ส่ง ผลสำเร็จของพืชผักมาให้เราได้พวกเราได้ทานกัน มันก็เป็นจุดเหมือนกับครบวงจร เรานับหนึ่งจนถึงสุดท้าย ก็ ดีใจที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของที่นี่ ซึ่ง เป็นเป็นโอกาสเดียวในชีวิต อายุหกสิบแล้วยังมาทำอย่างนี้อีก เป็น <laughs> ได้เรียนรู้มากๆเลย ซึ่งถ้าเราไม่เคยเจอ ค่ะ
หน่วยซีพบทค่ะหน่วย
อันนี้เป็นปีที่สองที่เราที่เราได้แหนมาเป็นปุ๋ย ก็ คือเขาก็จะเป็น เหมือนกับสาหร่ายเหมือนกับ
อันใหญ่นี้ป่ะ
พืชน้ำ แล้วก็เขาก็จะมีตอนแรกก็เป็นสีเขียว แล้วก็กระจายเขาจะเติบโตเติบเติบ
แล้วพวกไอ้นี่เอาป่ะ
แตกมา ถ้าเป็นแดงๆเนี่ยก็
ที่ตรงที่ตักเนี่ยเอาป่ะ
หมดอายุละ ก็เขาก็จะตายแล้วเขาก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆเราก็มาตักเพื่อเอาไปผสมกับดินเพื่อเป็นปุ๋ยชั้นยอด ของเรา ของเราพวทเราจะไม่ซื้อปุ๋ย เราจะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยพืชสด อันนี้ก็คือปุ๋ยพืชสด
โอ้ อันนี้มันโทรมแย่แล้วไหวไหมเนี่ยอันนี้
หรือก็วัชพืช วัชพืชก็คือพืชพืช เราก็ใช้ใช้หลากหลายค่ะแต่
อันนี้มันโทรมแย่
วันนี้เรามีกิจกรรม
เฮ้ย แล้วพวกนี้เอาไหมพวกเนี้ย
ตักแหนเพื่อมาเป็น ปุ๋ยพืชสดให้ทั้งนา ทั้งนาข้าว ทั้ง แปลงกสิกรรมพืชผัก ผักที่เราจะปลูกทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อให้มีอินทรีย์วัตถุอยู่ในดินเยอะๆ เพื่อเป็นอาหารให้แก่พืชของเรา เราก็เริ่มกิจกรรมคือจะต้องลงเรือ ลงเรือไป อันนี้พายของเรานะคะ พายเราสดๆร้อนๆเลยค่ะ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่มาเหลา เป็นเป็นพาย แล้วก็ เรามี อาวุธ อาวุธของเราก็คือ ที่ลวกผักค่ะ
เรียบง่ายจริง
ที่ลวกผัก แต่เราต้องมีอันนี้ไว้เผื่อจมค่ะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นวัตถุโบราณค่ะ อันนี้เราก็จะมีตะกร้า ตะกร้าใส่ตักแหนค่ะ แล้วเราก็จะนั่งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตัก เวลาพายเราก็ พายเหมือนกับ จับตรงกลางแล้วก็พายสองข้างค่ะ แล้วเราก็ตักแหนขึ้นมา แล้วก็จะมีผู้ช่วย
ตายเลยโอ้
พอเราเทียบท่าเสร็จเราก็ตักแหน เอาตะกร้า ขึ้นไว้ข้างบน แล้วก็ใส่กระสอบ เพื่อบรรทุกไปให้แก่ เพื่อนๆเราที่ตามแปลง ซึ่งจะมีออเดอร์ เยอะค่ะ
เคลื่อนได้นะเนี่ย
ออเดอร์ที่เขาจะเอาไปผสมดินหนึ่งอาจารย์บอกต้องหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ใช้แล้วถ้าใช้รถไป
ดินของเราเนี่ย
ไม่ เสร็จแล้วเอาเชือก
อินทรีย์วัตถุเราจะไม่พอ
เชือกใหญ่มัด มัดแล้วก็
ถ้าอินทรีย์วัตถุเยอะเนี่ยค่ะ
ใช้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 คนดึงมานะ
พืชเราจะงามมาก
ใส่หลายคนก็น่าจะมานะ
อาจารย์บอกว่า ใส่หนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วมันไม่มี
ไม่มีอะไรขวางมันนะ
มันไม่เค็มไม่ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อพืชของเรา เราก็เลย
เขากินเก่ง
ตักแหนเป็นอาหารของพืช
เตรียม อืม
พืชก็เป็นอาหารของพวกเราใช้โย จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นทีมตักแหนฮะจับพลัดจับผลูออกมาจากทีมครัวมาเป็นทีมตักแหน <laughs> ก็คือเราเห็นความสำคัญของของแหนว่าตอนนี้ เราเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยข้างนอกใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นแหนเนี่ยพวกเราจะทำงานได้สะดวก แล้วเบาเบาแรงเบาแรงพวกเราแล้วเป็นเป็นปุ๋ยซึ่งมันง่ายค่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับเราถ้าเป็นเพื่อนๆเราต้องมานั่งสับ
อืม
อย่างหยวกกล้วยเราก็ต้องมานั่งสับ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 ให้เล็กๆใช่ไหมคะ
อืม อือหือ
แต่แหนเนี่ย มัน มันน้อยคือมันเบาแล้วมันย่อยได้เลยอ่ะมันมันดีสำหรับ
อืม
คนปลูกก็ง่าย แล้วก็พืชก็กินได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
สรุปแล้วง่ายที่สุดแล้วอันนี้เราก็เลยสมัครใจมามีฉันทะที่จะมาทำอันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นเป็นจุดที่ว่า ทุกจะรีแลกซ์ด้วยแล้วก็เย็นๆมันไม่ร้อนถ้าอากาศขนาดนี้กำลังดี บางวัน มีวันหนึ่งอากาศร่ม เหมาะสำหรับการตักแหนมากเลย
ค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่ตักได้ปริมาณที่เต็มถุงที่กำหนดแล้ว มีการนำขึ้นนะคะ นี่คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าง่ายขึ้น อันนี้เราลำเลียงขึ้นรถแล้วนะคะ เพื่อจะไปส่งจุดที่ต้องการแหนค่ะ ก็ แหนแดงมาส่งแหนแล้วนะคะ
ถอยหลังเข้าไปใช่ไหมคะถอยหลัง
นี่ แปลงเลี้ยงได้ค่ะ
ก็จะดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะกินแต่ยาเฉยๆแล้วก็นิ่งๆไปนะคะแต่ถ้าเรามาทำการบำบัดก่อนโดยใช้หลักการของธรรมนะคะก็คือต้มน้ำสมุนไพรนะคะประมาณห้าถึง จากนั้นก็เอามาผสมกับน้ำน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ในกระมัง
อ่าถึงจุดหมายแล้วนะคะ
หมด อาจารย์ไม่ใช้เลย อ่ะลงลงมาอีกสองสามถุงไป
สองสามถุงนะเออ
อันนี้เราจะแบ่งไปใช้ก่อนนะคะ
สองถุงนะหรือสามถุงพอนะ
ทีม <laughs>
ไปปิดท้าย
อ่ะ
ไปปิดท้ายปิดท้ายให้หน่อย
ขึ้นเมตตา
ปิดท้ายหน่อย
เราสามารถติดตาม ตามมาดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ขั้นตอนการเข้ามาเว็บไซต์เข้ามายังไงเดี๋ยวเรา
ใช่ไหม
เราให้
ถุงป่า
ให้ถุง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 
ก่อนนะคะ เราไปต่อ
แดงแล้ว แห้งแล้ว
แหนแห้งแล้วนะคะ
เพราะว่าอายุเขาสามปี
อายุสามปี
ไม่เห็น
นี่รูปแบบของแปลงเลี้ยงง่ายนะคะ ขณะนี้ปลูกข้าวเป็นหลัก
ข้างในนู้นมีผัก
มีผัก
มีผักหลายอย่างเลย
หลายอย่าง
ชี
แต่เขายังไม่แสดงตัวค่ะพี่ <laughs> ยังเป็นน้องๆหนูๆ
อ๋อโอเค โอเค
จะมีแค่โคนตรงตรงแหล่งน้ำอ่ะ ที่สี่สี่ สี่มุมอะค่ะ โตหน่อย
ข้างในด้วยวันนั้นมาปลูกกันหลายอย่าง
แปลงนี้ก็ทำปรับเป็นแปลงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็น แปลงอนุบาลต้นกล้าเรา นะคะ ที่บำรุงง่ายค่ะ อันนี้น่าจะ มีถึงเวลานะคะ ช่วงเวลาขณะนี้ก็ สิบสองนาฬิกากว่าแล้วนะคะ
สี่สิบนาที
ฮะ สี่สิบแล้วเหรอคะ
อ่า
สี่สิบนาทีแล้วค่ะ
เที่ยงสี่
เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ แต่ละวัน ตรงนี้เป็นแปลงวิริยะนะคะ ก็เป็นแปลงข้าวเหมือนกันค่ะ มาดูบ้างไหมคะกิ้งว่าเกิดอะไรขึ้น
คือพอดีปลูกปลูกไอ้ปลูกมะพร้าวไปค่ะมะพร้าว
อ๋อปลูกมะพร้าว แล้วเป็นไงบ้างคะ
มะพร้าวแล้วก็ ก็ ยังรอดอยู่ค่ะ
<laughs> ยัง
เพราะว่าใส่แหนแดง
ยังมีตัว
ต้นละครึ่งครึ่งถุงเลย
อ๋อ มีตัวตนอยู่นะคะ
ค่ะยังมีตัวตนอยู่ พอดีมะพร้าวที่ครัวนะคะมันขึ้นแล้วมันจะมีปัญหากับอาคารนะคะก็เลยเอาออกมา
อ๋อ ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงแปลงของพี่น้องทีมครัวที่ เอ่อ บำเพ็ญทำแปลงอยู่นะคะ ก็มา นำแหนแดงลงไว้เพื่อจะใช้ในส่วนนี้นะคะ ค่ะพี่เพน